สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยจะพาเพื่อนๆมาดู บริเวณนะคะที่สวนสวยได้ทำการถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ลงให้เพื่อนๆดูเป็นประจำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณ เที่ยงครึ่งนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ บริเวณหน้าบ้านของสวนสวยนะคะ จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่สวนสวยได้ทำการเพาะและวางกระถางของต้นถุงเงินถุงทองนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะวางไว้ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ ทุกคนเขาก็จะได้รับแดดนะคะ ช่วงประมาณ เช้าถึงเที่ยงประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สวนสวยถุงเงินถุงทองตัวนี้ ทำการเพาะนะคะ เพาะขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัวนะคะ ทุกคน แล้วนำชิ้นหัวเขามาฝังไว้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้สวนสวยได้ทำคลิปลงไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วนะคะ วิธีการผ่าหัวต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ไปย้อนคลิปดูได้นะคะ ทุกคนสวนสวยลงไว้ให้อย่างละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะคะ มีต้นหอมผักชีสะระแหน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะปลูกรวมๆกันไปตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็น โซนที่สวนสวยวางกระถางต้น รวยล้นฟ้านะคะ ว่านรวยล้นฟ้าแบบนี้เลยค่ะทุกคน ก็จะนำมาให้เขาได้รับแสงแดด ครึ่งวันแบบนี้เลยนะคะ เขาจะมีใบที่สวยสดงดงามแบบนี้นะคะ ทุกคน เขาสู้แดดได้นะคะ สวนสวยก็จะวางเขาไว้แบบนี้ทุกวันนะคะ เรื่อยมาตรงนี้ก็จะเป็น บอนสีนะคะ ทุกคน บอนสีกระถางบอนสีอะไรต่างๆนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะร่มเร็วกว่าหน่อยนะคะ เพราะว่าได้ร่มเงาของต้น นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ สวนสวยจะทำเป็น ที่เกาะของต้นพลูด่างยักษ์นะคะ แล้วฝั่งนี้เขาก็จะได้ร่มเร็วกว่าปกตินะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นออมเงินแคระแบบนี้นะคะ อันนี้สวนสวยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ว่าตรงไหนที่สวนสวยใช้ในการถ่ายทำนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์มีอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ก็จะรกๆหน่อยค่ะ หน้าบ้านของสวนสวยนะคะ ก็จะมีพวกอันนี้ก็จะเป็น อะโกนิมานะคะ เงินเต็มบ้านนะคะ ทุกคน ต้นนี้คือบัลลังก์เงินนะคะ เงินเงินเงิน อันนี้พิงค์สปอร์ตนะคะ เขาก็จะได้รับแสงแดด อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยู่ใต้ต้นขนุนแบบนี้นะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ บรรยากาศในการถ่ายทำคลิปของสวนสวยว่าสวนสวยปลูกตรงไหนเขาได้แดดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบบี้ฮกหลงนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เบบี้ของกวนอูนะคะ ที่สวนสวยได้ทำคลิปลงไปวันก่อนนะคะ ว่าเขาเริ่มบำรุงได้แล้วก็ทำเป็นน้ำปุ๋ยหมักนะคะน้ำหมักปุ๋ยขี้วัวรดเขาลงไปแบบนี้นะคะ เขาก็นี่ค่ะทุกคน ได้ยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ รดลงไปประมาณ 2-3 วันนะคะ เขาก็ถอดหลอดใหม่แล้วก็กางใบเป็นใบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวอื่นก็ไล่ๆกันมาค่ะ นี่ค่ะ มีหลอดเล็กๆมาแล้ว ตัวนี้ก็คือ นี่ค่ะ หลอดใหม่ใหญ่เบิ้มมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่สวนสวยใช้ในการถ่ายทำวิดีโอต่างๆนะคะ ส่วน2กระถางนี้นะคะ ก็คือเพิ่งทำคลิปลงไปเมื่อเช้านะคะ วิธีการช่วยเหลือบอนนะคะ เปื่อยเน่าโคนเน่ายุบใบอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็น2กระถางนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนสำหรับบรรยากาศในการถ่ายทำคลิปของสวนสวยตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ที่เคยทำคลิปเกี่ยวกับเคราฤาษีนะคะ ปลูกอย่างไรให้เขาไม่ตายไม่ดำนะคะ วิธีการก็คือฉีกเขาออกค่ะ แล้วก็ต้องห้อยไว้ให้เขาอยู่ในบริเวณที่ได้รับแสงแดดแบบนี้นะคะทุกคน ได้รับลมแสงแดดน้ำ2วันรดทีนะคะทุกคน ในบรรยากาศหน้าหนาวหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็คือเขาได้รับแสงแดดที่พอเพียงนะคะทุกคน แล้วก็ต้องคอยฉีกเขาออกแบบนี้นะคะ ให้เขาฟูฟ่องแบบนี้เดี๋ยวเขาจะสวยเองค่ะทุกคน เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาเลยค่ะ นี่ก็คือสวนสวยใช้วิธีธรรมชาติของเขาเลยนะคะ ธรรมชาติของเคราฤาษีเขาจะชอบอากาศที่ถ่ายเทนะคะ แล้วเขาสามารถดักจับฝุ่นในอากาศเนี่ยเป็นอาหารของเขาได้เองเลยทุกคน ตัวนี้นะคะ เป็นเคราฤาษีที่สวนสวยได้ทำคลิปในการเพาะขยายพันธุ์นะคะ อายุได้ประมาณ1เดือนเขาเริ่มจะมีความย้อยแบบนี้แล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะวิธีการเพาะก็ลงคลิปไปเรียบร้อยนะคะทุกคน แบบนี้เลย ต้นไม้ของสวนสวยจะได้รับลมแสงแดดอากาศอย่างเพียงพอตามลักษณะของต้นเขานะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ คลิปนี้เป็นการถ่ายบรรยากาศ รอบๆนะคะ ตรงบริเวณที่สวนสวยได้ทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูแต่ละวันนะคะ ว่าสวนสวยถ่ายตรงไหนนะคะ ได้รับแดดจริงไหม หรือว่าคุณแอบ หรือว่าสวนสวยแอบเอาต้นไม้เข้าไปในร่ม แล้วพอมาถ่าย ก็จะเป็นแบบว่า ยกออกมาถ่ายหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็คือสวนสวยนำมา ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าการทำงานของสวนสวยเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ นี่ค่ะ ก็คือได้รับแดดเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะได้รับแดดเช้านะคะ ถึงประมาณบ่ายสองเลยค่ะ แดดตรงนี้บ่ายสองเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้น สาลิกาลิ้นทองนะคะ กวักสาลิกาลิ้นทองหรือว่านกน้อยนำโชคนะคะ กอใหญ่ๆ นี่ค่ะ ตากแดดแบบนี้เลยค่ะทุกคน สวยงามมากๆนะคะ ต้นไม้ของสวนสวย เพราะว่าชอบปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกเองนะคะ เพาะเองปลูกเองนะคะ ทุกคน มีการซื้อมาบ้างนะคะ ซื้อมาเพื่อเป็นแม่พันธุ์เท่านั้นนะคะ ทุกคน ต้นไม้ของสวนสวยก็จะมีการซื้อมาเพื่อเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ทำการเพาะนะคะ เพาะขยายแล้วก็นำไปขายนะคะ จะเก็บไว้แค่อย่างละต้น2ต้นนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สวนสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวสวนสวยมีวิธีนะคะเคล็ดลับ ต่างๆนะคะ ในการปลูกต้นไม้นะคะ ดูแลอะไรยังไงตรงไหนให้เขาสวยปลูกแล้วงามแบบนี้นะคะ ทุกคนนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแน่นอนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบอนสีกวนอูนะคะ ทุกคนปลูกลงดินไว้แบบนี้เลยค่ะทุกคน สวยไหมคะ แดดแดดแบบนี้เลยค่ะ